แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับสกูตเตอร์ Razor Pro X A5 Lux พร้อมราคาจำหน่ายโดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและมีการเว้นวรรคระหว่างย่อหน้า พร้อมแนะนำช่อง Bike Club ตามที่คุณร้องขอ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Club ช่องที่นำเสนอข้อมูลรีวิวและข่าวสารเกี่ยวกับยานพาหนะทุกประเภททั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อ สำหรับใครที่ชื่นชอบสกูตเตอร์หรือกำลังมองหาทางเลือกในการเดินทางระยะสั้น วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสกูตเตอร์ 2 รุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากค่าย Razor ได้แก่ Razor Pro X และ Razor A5 Lux ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างเหมาะกับใครและมีราคาจำหน่ายประมาณเท่าไหร่ในประเทศไทย เริ่มจากแบรนด์ Razor กันก่อน Razor เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกสำหรับสกูตเตอร์แบบเตะ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่ต้องการใช้งานในเมือง หรือเพื่อความสนุกสนาน Razor เป็นที่รู้จักในเรื่องคุณภาพความทนทานและดีไซน์ที่ทันสมัย โดยมีผลิตภัณฑ์หลายรุ่นออกมาตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย รุ่นแรกที่เราจะพูดถึงคือ Razor Pro X ซึ่งเป็นสกูตเตอร์แบบสตรีทหรือใช้ในการเล่นผาดโผน มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาและโครงสร้างที่แข็งแรงมากถูกออกแบบมาสำหรับผู้เล่นที่ต้องการพัฒนาทักษะการเล่นท่าในสเก็ตพาร์คหรือใช้เล่นผาดโผนแบบจริงจัง ตัว Razor Pro X ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมเกรดสูง ทนต่อแรงกระแทกได้ดีน้ำหนักเบาทำให้สามารถควบคุมได้ง่ายแม้ในขณะกระโดด ตัวแฮนด์จับเป็นแบบ T-bar แบบไม่สามารถปรับระดับได้เพื่อความแข็งแรงสูงสุด การออกแบบของดาดฟ้า deck กว้างพอสำหรับเท้าเดียวมี texture กันลื่นเพื่อความปลอดภัย ระบบล้อของ Razor Pro X ใช้ล้อยูริเทนคุณภาพสูงขนาด 100 มิลลิเมตรมีความลื่นไหลและทนทานพร้อมลูกปืน ABEC 5 ที่ช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว เหมาะสำหรับเล่นในพื้นที่เรียบหรือทางลาด ระบบเบรกที่ล้อหลังเป็นแบบเหยียบ ซึ่งตอบสนองได้ดีและปลอดภัยในขณะเล่น ความสูงของสกูตเตอร์เหมาะกับผู้ใช้งานที่มีอายุประมาณ 8 ปีขึ้นไปและรับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ 100 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับวัยรุ่นหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่มีรูปร่างไม่ใหญ่มาก Razor Pro X มีดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดูทันสมัย มีสีให้เลือกหลากหลายเช่นสีแดงสีดำสีฟ้าซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและความเท่ในเวลาเดียวกัน ราคาของ Razor Pro X ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,900 บาทแล้วแต่ร้านค้าและโปรโมชั่นที่อาจมีอยู่ในขณะนั้น หากซื้อจากร้านออนไลน์หรือในห้างสรรพสินค้าใหญ่ก็มักจะมีประกันและบริการหลังการขายที่น่าเชื่อถือ มาถึงรุ่นที่ 2 คือ Razor A5 Lux ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสำหรับผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นที่ต้องการใช้สกูตเตอร์สำหรับเดินทางในเมืองหรือเพื่อออกกำลังกาย มีการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและความเร็วในการใช้งานจริง Razor A5 Lux โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบิน ทำให้แข็งแรงและน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ตัวดาดฟ้ากว้างและยาวกว่ารุ่นปกติ เพื่อรองรับเท้าทั้งสองข้างได้อย่างสบาย มีพื้นกันลื่นติดตั้งมาในตัวเพื่อป้องกันการลื่นไถลขณะขี่ แฮนด์ของ Razor A5 Lux สามารถปรับความสูงได้ตามความเหมาะสมของผู้ใช้งาน ตั้งแต่เด็กโตไปจนถึงผู้ใหญ่ความสูงสามารถปรับได้ตั้งแต่ประมาณ 86 เซนติเมตรถึง 97 เซนติเมตรทำให้สามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้งครอบครัว ล้อของรุ่น A5 Lux เป็นล้อขนาดใหญ่ถึง 200 มิลลิเมตรทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นบนพื้นผิวขรุขระ และช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะขี่ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความเร็วในการเดินทางโดยไม่ต้องออกแรงมาก ระบบพับเก็บของรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Razor A5 Lux สามารถพับเก็บได้ง่ายในไม่กี่วินาที เหมาะสำหรับพกพาในรถยนต์หรือขึ้นรถไฟฟ้า BTS MRT ได้โดยไม่กินพื้นที่พกพาสะดวกมากสำหรับคนเมือง ระบบเบรกหลังของ A5 Lux เป็นแบบเหยียบที่มีประสิทธิภาพสูง ตอบสนองได้ดีในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือเมื่อต้องการหยุดในทันทีมีขาตั้ง kickstand ติดตั้งมาให้ด้วยเพื่อให้สามารถจอดรถได้สะดวกในทุกที่ น้ำหนักรวมของ Razor A5 Lux ประมาณ 3.9 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับขนาดและความสามารถในการรับน้ำหนักที่สูงถึง 100 กิโลกรัม จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสกูตเตอร์ไว้เดินทางในชีวิตประจำวัน สำหรับดีไซน์ A5 Lux มีความสวยงามและหรูหรามีให้เลือกหลายสีเช่นสีเงินเมทัลลิกสีฟ้าสีชมพู ซึ่งตอบโจทย์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่ต้องการความมีสไตล์ ราคาของ Razor A5 Lux ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,200 บาทขึ้นอยู่กับสถานที่ซื้อและโปรโมชั่นที่มีอยู่ โดยทั่วไปสามารถสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ออนไลน์หรือร้านค้าอุปกรณ์กีฬาและของเล่นคุณภาพสูง เมื่อเปรียบเทียบทั้งสองรุ่นแล้ว Razor Pro X จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์เพื่อเล่นผาดโผนหรือฝึกทักษะด้านการทรงตัว ส่วน Razor A5 Lux จะเหมาะกับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์สำหรับเดินทางจริงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น การใช้สกูตเตอร์สามารถช่วยลดเวลาในการเดินทางและประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมาก นอกจากนี้ทั้งสองรุ่นยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการออกกำลังกายแบบเบาๆในทุกวัน หรือเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันในครอบครัวได้อย่างสนุกสนานและปลอดภัย Razor เป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและความทนทานของสินค้าเป็นหลักทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อคุณเลือกซื้อแล้วว่าจะสามารถใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ก่อนจากการสำหรับใครที่สนใจสกูตเตอร์ Razor ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro X หรือ A5 Lux อย่าลืมตรวจสอบแหล่งซื้อที่น่าเชื่อถือ และพิจารณาความเหมาะสมในการใช้งานของคุณเพื่อให้ได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด ขอบคุณที่รับชมจนจบอย่าลืมกดติดตามช่อง Bike Club เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับยานพาหนะและไลฟ์สไตล์การเดินทางที่น่าสนใจในทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้ขยายความยาวหรือเพิ่มข้อมูลเฉพาะด้านอื่นๆ เช่นข้อมูลเทคนิคเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่น หรือคำแนะนำการใช้งานก็สามารถบอกได้เลยครับ